โอเค สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ Aun Tossawas นะฮะ วันนี้ก็จะมา รีวิวจักรยานเสือภูเขานะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่สดๆเลยเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ก็ รีวิวแบบสั้นๆนะครับ ตามที่ผมพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะครับส่วนไหนที่ ผมไม่ทราบนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ ช่วยกัน เพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ จักรยานคันนี้นะครับ ยี่ห้อ trinx นะครับ หรือว่า trinx แล้วแต่ ว่าใครจะเรียกออกเสียงยังไงนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวคล้ายๆสีเขียวเซเลเต้ของ เบียงคี้เลยนะครับ ก็ตัวจริงเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะฮะแต่ว่า ถ่ายวิดีโอออกมาแล้วรู้สึกว่าจะสีเพี้ยนๆออกไปทางฟ้าๆหน่อยๆนะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น M500 นะครับ ชื่อรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะฮะ M500 เป็นจักรยานปี 2019 นะครับ ตอนนี้มีรุ่น 2020 ออกมาแล้วนะครับ ผมเห็นใน อินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นรูปในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า drop seat stay ลงมานิดนึงนะครับ ก็ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นดีไซน์มากกว่านะครับ คล้ายๆเหมือนพวกเสือหมอบที่ยุคปัจจุบันเขาจะทำตรงนี้เป็น seat stay เป็น drop ลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น หน้าตา ลักษณะเหมือนเสือภูเขา hardtail ทั่วๆไปนะครับ สีสันก็ ดูนะครับ สวยงามใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ รอยเชื่อมก็ พอเห็นอยู่บ้างนะครับ โอเคมาเริ่มดูกันที่ แฮนด์เลยนะครับตัวแฮนด์นะครับให้มาค่อนข้าง กว้างเลยนะครับ มีส่วนของ bar end มาให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็ ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เวลาที่เรา ปั่นนานๆนะครับ บางทีเราก็จะรู้สึก ล้านะครับ เราก็อยากจะเปลี่ยนมาจับใน ตำแหน่งอื่นบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเวลาผม เลื่อนมือมาจับตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้นิ้วโป้งเนี่ยเอื้อม มากำเบรกนะครับ ตรงนี้ก็จะ อาจจะ ตั้งเบรกเอาไว้ให้มันตื้นๆนิดนึงเกี่ยวมานิดเดียวก็ ตัว ปั๊มเบรกก็จะแบบหนีบกับใบดิสเบรกแล้วนะครับ ก็จะมีความปลอดภัยนะครับมากกว่าการจับตรงนี้เฉยๆโดยที่ พอถึง ช่วงเวลาที่จะต้องเบรกกระทันหันเนี่ยมันก็ อาจจะพลิกมือมาไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ สเต็มก็ ให้มาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80-90 ประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาก็ติดตั้งมาให้องศามัน ไปในทิศทางเดียวกันกับตัวเฟรมเลยนะครับเพราะว่าตัวเฟรมค่อนข้าง slope นะครับเขาก็ ติดตั้งมาในลักษณะนี้ก็ ปั่นง่ายดีครับปั่นสบายดี อ๋อคันนี้นะครับเป็นเสือภูเขานะครับล้อ26นิ้วนะครับก็ กำลังปั่นสนุกเลยครับควบคุมง่ายนะครับ ปั่น ใน ถนนที่ไม่ค่อยจะเรียบสักเท่าไหร่นะครับในกรุงเทพหรือว่าจะ ปั่นเข้าไปในทางขรุขระอะไรเงี้ยก็ ไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะครับจากที่ผมลองปั่นมาทดสอบมาดู2วันที่ผ่านมานี้นะครับ ยาง นี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะ กว้างเลยทีเดียวนะครับ เขียนว่า26คูณ 1.95 นะครับตรงนี้26ก็คือขนาดของล้อนั่นเองครับ 1.95 ก็คือความกว้างนะครับ ความกว้างของยางก็ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ผิวของยางเนี่ยก็จะ ทำมาเพื่อรองรับการ ปั่นเข้าไปในทางที่ ขรุขระนะครับทางกรวดทางดินทั้งหลายนะครับคันนี้เป็นดิสเบรกนะครับ นะ เป็นดิสเบรกของอะไรเอ่ย ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ Repute หรือ Reput นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ REPUTE นะครับ เพื่อนๆคนไหนทราบนะครับก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยี่ห้อนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยจริงๆนะครับก็ ทาง จักรยานคันนี้ก็ ใช้อะไหล่ที่ ผสมผสานนะครับ มาดูที่ ตัวโช้คหน้าเลยแล้วกันนะครับ จักรยานคันนี้นะครับเขาก็ให้โช้คที่ ค่อนข้างจะ โอเคเลยนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะเริ่มต้นปั่นจักรยานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับตัวล็อกโช้คนะครับถ้าเวลาที่เราจะปั่นทางราบนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องให้มันยุบตัวนะครับเราก็ล็อกเอาไว้ พอเวลาเรา ไปปั่นทางขรุขระหรือว่าเข้าป่าอะไรเงี้ย เราก็ปลดออกมานะตัวโช้คก็จะยุบตัวได้นะครับทำให้ลดแรงสั่นสะเทือนไปได้เยอะเลยนะครับเวลาเราปั่นร่างกายเราก็จะไม่ค่อยล้าเท่าไหร่นะครับอีกด้านหนึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเขียนว่า partner นะครับตรงนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าใช้ทำอะไรนะครับเพื่อนๆคนไหนทราบนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นะ เพิ่มเติมข้อมูลกันได้นะครับ ก็จะ ขอบพระคุณ ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ มีอะไรอีก โช้คไปแล้วนะครับชุดระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์เป็นของ shimano นะครับ8 speed นะครับ ใช้ชื่อว่า tourney นะครับ shimano tourney นะครับตีนผีขายาวนะครับ8 speed เฟืองหลัง ใบใหญ่สุดผมนับได้32นะครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการปั่นขึ้นเขา นะฮะสบายๆเลยผมลองปั่น ขึ้นลานจอดรถดูแล้วนะครับก็ สบายมาก นะฮะ ควงขาขึ้นกันแบบสบายๆเลยขาจานเป็นของ Pro Wheel นะครับเป็น อะไรที่ ผสมผสานกันนะครับอันนี้ทางคนขายนะครับบอกว่า ถ้าเกิดเป็น groupset Shimano ทั้งชุดเลยเนี่ยก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะทำราคาประหยัดได้นะครับจักรยานคันนี้ ราคา 5,000 บาทนะครับถือว่าเป็นราคา ประหยัด ใช้ได้เลยนะครับได้อะไหล่ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ตรงนี้นะครับมือเกียร์ก็จะมี สัญลักษณ์บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เกียร์เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ตรง นิ้วชี้นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งนี่ก็คือ เปลี่ยนเกียร์ให้เบาขาขึ้นนะครับส่วนนิ้วชี้ก็จะเปลี่ยน เพื่อให้ รถเนี่ยไปได้เร็วขึ้นนะ เวลาเราปั่นมันก็จะหนืดขานิดนึงเราก็ต้องใช้แรงนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็เป็น จานหน้านะครับจานหน้า มี3ใบนะครับ ใบเล็กสุดก็จะเอาไว้สำหรับขึ้นสะพานนะฮะ ใบใหญ่ก็เอาไว้ทำความเร็ว นิ้วชี้นี่ก็ นิ้วชี้ พอเวลาเรากดนะครับมันก็จะสับไปที่จานเล็กนะครับส่วนนิ้วโป้งเนี่ย ก็จะไปที่จานใหญ่ นะครับ มี3ใบ จานหน้ามี3ใบนะครับ ตัวสับจานก็ผสมเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ หลักอาน ดึงขึ้นสูง ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวเบาะก็ ผมลองปั่นดูแล้วก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับนุ่มสบาย ยังไม่ได้สร้างปัญหาอะไร ก็ประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ ขอจบรีวิวเอาไว้สั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ